สวัสดีค่ะ
ผมนายกิติภูมิอยู่ทอง
ผมนายธีรดำ
ดิฉันนางสาว Pemika Chuchuay พวกเราทีม KP Paper Bang วันนี้พวกเรามานำเสนอพลุกระดาษจากวัสดุรีไซเคิลค่ะ 1. การออกแบบวัสดุ แนวคิดหลักเปลี่ยนพลังงานศักย์ในลูกโป่งเป็นพลังงานจลน์ที่ขับเคลื่อนเศษกระดาษให้กระจายตัวอย่างสวยงาม วัสดุหลักสามารถหาได้ง่ายภายในโรงเรียนค่ะ 1. แกนกล่องลูกแบดมินตันเป็นกระบอกยิงควบคุมทิศทาง 2. ซองขนมสะอาดตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ใช้เป็นวัสดุโปรย 3. เศษกระดาษตกแต่งตัวกระบอกเพิ่มความน่าสนใจ 4. ลูกโป่งเป็นแหล่งพลังงานสำหรับยิงเศษกระดาษออก
วิธีการทำพลุกระดาษจากวัสดุรีไซเคิล 1. นำกระป๋องใส่ลูกแบดมินตันมาตัดให้ได้ขนาดที่ต้องการ 2. นำลูกโป่งสวมบริเวณปากกระป๋องที่ใส่ลูกแบดมินตัน 3. นำเทปมารัดลูกโป่งที่สวมให้แน่น 4. ตกแต่งให้สวยงามด้วยเศษกระดาษห่อของขวัญและซองขนม
2. หลักการทางวิทยาศาสตร์ แปลงพลังงานศักย์เป็นพลังงานจลน์ด้วยแรงดีดของลูกโป่ง ใช้กฎนิวตันข้อ 3 แรงที่ปล่อยจากลูกโป่งเป็นแรงดันผลักกระดาษออก เสียงเกิดจากอากาศอัดและคลายตัวภายในกระบอก การเสียดสีของอากาศกับวัตถุทำให้เกิดเสียงและการลอยตัว
3. การควบคุมทิศทางและการลอย เล็งทิศทางได้เพราะใช้ท่อกระดาษแข็งตรง และแรงดึงปรับได้ เลือกรูปทรงเศษวัสดุให้เหมาะสม จะทำให้ลอยตัวและโปรยลงอย่างช้าๆ น้ำหนักเบาและวัสดุ และพื้นที่ผิวมากจะทำให้ลอยตัวสวยงามตามหลักอากาศพลศาสตร์ 4. ความสวยงาม ตัวพลุตกแต่งด้วยเศษซองขนม และกระดาษห่อของขวัญ ใช้เศษวัสดุที่มีการสะท้อนแสงตัดเป็นรูปทรงต่างๆ เมื่อยิงจะเกิดการโปรยสีสันสวยงาม คล้ายพลุจริงแต่ไม่มีควัน
5. ความปลอดภัยและการใช้งาน ไม่มีสารเคมี ไม่มีระเบิด ไม่มีเปลวไฟ เสียงเบา ไม่เป็นอันตรายต่อหู วัสดุเบา ไม่บาดเจ็บเมื่อโดนตัว ใช้งานง่าย แค่ใส่เศษกระดาษดึงลูกโป่งแล้วปล่อย นำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายครั้ง 6. เหมาะสำหรับใช้ในห้องเรียน งานวันเด็ก วันเกิด งานแสดงนิทรรศการ
นี่คือวิธีการสาธิตการใช้พลุกระดาษจากวัสดุรีไซเคิลครับ
การเรียนรู้ฟิสิกส์อย่างสร้างสรรค์ สร้างความสนุกแบบปลอดภัยและรักโลก ขอบคุณค่ะ